สวัสดีค่ะฟ้างามวันนี้ฟ้าตื่นเต้นมากนะคะ จะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับน้ำหอม ซึ่งมันเป็นการค้นพบที่แบบ รู้สึกว่าต้องทำวิดีโอวันนี้ ก็คือจะบอกก่อนเลยนะคะว่าฟ้าเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยอินเกี่ยวกับน้ำหอมที่เป็นFine Fragrance Mist ที่เป็นแบบสเปรย์ของ Bath and Body Works หรือว่า Victoria's Secret อะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่า มันไม่คุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไป เพราะว่ามันไม่ติดทน มันใส่ผสมน้ำมาเยอะ มันใส่แอลกอฮอล์มาอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะเก็บตังค์เพิ่มอีก เยอะอยู่หลายเท่า แต่ว่า ไปซื้อน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมจริงจังดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เมื่อเดือน ที่ผ่านมา ฟ้าเห็นว่า เดือนที่ผ่านมาหรือเดือนนี้สิ เห็นว่า Bath and Body Works เนี่ยเขามีเซลล์ แล้วก็ตัว น้ำหอมที่ฟ้าจะซื้อตัวเนี้ย มันได้รีวิวจาก Bath and Body Works ในอเมริกาดีมากนะคะ ทุกคนบอกว่ามันหอมมาก มันนู่น มันนี่ มันนั่น อย่างเงี้ย เราก็เลยอดใจไม่ไหวก็เลยให้โอกาส1ช็อตนะคะ แล้วก็เลยไป pre-order สั่งมา ซึ่งพอได้แล้วมาดมปุ๊บคือแบบ ตาโตเลยค่ะ คือแบบตื่นเต้นมากที่จะมาพูดวันนี้ค่ะ ตัวนั้นก็คือBath and Body Works นะคะ You Are The One นะคะ ตัวนี้เนี่ย พอกลิ่นที่ฟ้าเปิด ดมมาตอนแรกเนี่ย ก็คือนึกถึงน้ำหอมที่ฟ้ามีอยู่ ในกลุ่ฟ้า 2 ตัวนะคะ ขอเปิดโพยก่อน ก็คือ Lancôme Idôle นะคะ หรือในภาษาอังกฤษ Idol นะคะ ที่เป็นแบบนี้กับ YSL Mon Paris ตัว EDP นะคะ ซึ่งจะบอกว่า ที่จะสื่อก็คือ 2 ตัวนี้เนี่ย กลิ่นมันไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันมีความเป็นโทนของ Fruity Floral เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าอะไรอะ Strawberry Musk Floral Scent ใช่ไหมคะ เป็นกลิ่นประมาณนั้น ซึ่งจะเป็นแบบว่า ผลไม้หวานหวาน มัสกี้หน่อยๆ กลิ่น ผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ย เป็นกุหลาบ White Floral Musky Scent ก็จะมีความหวาน ความ ดอกไม้ผู้หญิงผู้หญิง ก็คือจะเป็น ถ้าใครเคยดมก็จะรู้ว่าเป็นโทนเดียวกันนะคะ แต่จุดประสงค์ฟ้าวันนี้นะคะ มีอยู่ 2 จุดประสงค์ ก็คือ ตัวนี้เนี่ย มันเป็นโทนแบบว่า เป็น White Floral เป็น Velvet Rose เป็น Strawberry นะคะ ซึ่ง ทั้ง 3 ตัวเนี้ย ก็คือเป็นกลิ่นโทนเดียวกัน สำหรับคนที่ เล็งตัว Lancôme Idôle ไว้ หรือว่าเล็งตัว Mon Paris ไว้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่มีงบ แล้วก็ ไม่อยากซื้อตัว tester มิล 2 มิล 5 มิลใช้อย่างเงี้ย ก็คือมีงบสัก 500 อะ มันน่าจะไม่เกินนี้ใน Shopee ก็มีขายนะคะ แล้วอยากลอง 2 ตัวนี้ ก็เลยอยากให้ทุกคนลองตัวนี้ก่อน คือได้ปริมาณมากกว่า จ่ายถูกกว่า แต่ว่าเป็นกลิ่นโทนเดียวกัน จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะชอบโทนน้ำหอมประมาณ 2 กลิ่นนี้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ต้อง ยอมรับนะคะว่ามันไม่ได้ทนเหมือนแบบน้ำหอมที่เป็นEDP อะไรแบบเนี้ย ก็คือ ก็ต้องขยัน touch up หน่อย สเปรย์หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณแบบ 10-20 สเปรย์ก็สเปรย์ไปเลยใส่ตัวใส่เสื้อผ้านะคะ เทคนิคเราก็คือสมมุติหลังเราอาบน้ำเสร็จ ตัวเปียกๆเนี่ยเราทา oil หรือว่าไม่ทาก็ได้ แต่ถ้าเกิดตัวเปียกอยู่เนี่ย สเปรย์น้ำหอมทับ ผิวที่มันเปียกๆน้ำไปเลยค่ะ มันจะทำให้เราติดทนมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้กลิ่นติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลองดู ส่วนจุดประสงค์ที่2ของเรานะคะ สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้พวก กลิ่นแนวเนี้ย Fruity Floral Mont Paris กับกลิ่น อีดอยอยู่แล้วเนี่ย แล้วรู้สึกว่า อยากจะมีน้ำหอมที่เอามา layering กับพวกกลิ่นโทนนี้เป็นกลิ่นโทนกุหลาบกลิ่นโทนอะไรอย่างเงี้ย หรือจะใช้ ฉีดก่อนนอน โดยที่ไม่ต้องแบบว่างกไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนลอง แต่ในเรื่องของความติดทนหรืออะไรอย่างเงี้ย ฟ้าเป็นสิ่งที่ฟ้ากลัวสำหรับน้ำหอมพวกนี้ คือมันก็ไม่ติดทนจริงๆนั่นแหละ แต่ถามว่ากลิ่นหอมไหม กลิ่นหอม ถ้าใครที่ไม่แคร์ ไม่มายว่าแบบจะต้องเติม ระหว่างวัน อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปซื้อกันดูค่ะทุกคน เป็นลูกรักเราไปแล้ว เราได้มาประมาณ1อาทิตย์นะคะ แต่ว่า รู้สึกดีมาก ได้ประมาณ400กว่าบาท ก็คือใช้ก็คือไม่ต้องใช้ ไม่ต้องคิดมากอะทุกคน แล้วก็กลิ่นไม่เหมือนของ ที่มันแบบ น้ำหอมกิ๊กก๊อกอะไรอย่างเงี้ย ประทับใจมากทุกคน เดี๋ยวเราจะลองดูว่ากลิ่นอื่นมันหอมไหม สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Bath and Body Works นะคะ ลอง อาจจะคอมเมนต์มาก็ได้ว่าชอบกลิ่นไหน เผื่อฟ้าจะไป ซื้อตามอะไรอย่างงี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย